สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีค่ะ Welcome back to thip channel เนาะพี่น้อง ซึ่งตอนนี้ทิพย์ก็อยู่ที่ถนนคนเดินเนาะ อยู่แถวโซนไกลๆแคมป์คองแต่บ่แม่นแคมป์คองเนาะ เป็นโซนคล้ายๆคือแถวนี้จะเป็นแบบโรงแรมอิหยังหั้นนะเป็นร้านอาหารอิหยังจังซี่เนาะซึ่งทิพย์มากับสำนานเนาะพอดีว่าสิมาหาแนวกินเนาะพี่น้องแล้วก็พอดีเฮาก็สิมีคอนเทนต์หนึ่งเนาะก็คือจะมาซิมซูชิเนาะแต่ว่าจะเป็นซูชิที่เฮาเคยกิน
Street food
ร้านทั่วไป street food เนาะแล้วก็สิมา
ที่เซ็นเตอร์พอยต์
สมเทียบกันว่ารสชาติหรือว่าอันอิหยังก็แบบว่าเนื้ออิหยังมันสิคือกันบ่เนาะซึ่งมากับสำนานสองคนเนาะพี่น้องเพราะว่า อันน่ะส่วนคนอยู่เฮือนเขาบ่มา <laughs> มีแต่ไผอยู่เฮือนกับหลานสองคนเนาะส่วนอ้ายค่ะบ่อยู่อ่ะนัดกับน้องอูอยู่แต่น้องอูหันไปเฮือนหมู่ก็เลยบ่สะดวกมานำเนาะก็เลยมื้ออื่นเพิ่นจึงเจอกับน้องอูเนาะพี่น้องซึ่งตอนนี้เขาก็เลยมากันสองคน อ่ะบัดนี้ไปเฮาจะไปลองหลอกินแต่เฮาสิกินซูชิก่อนบ่หรือเฮาสิกินเป็นอาหารประเภทอื่นเนาะซึ่งในนี้ก็จะม
เด้ ก็เอาซูซี่ก่อนเลยล่ะเทียบก่อน
ี หลายๆหาดแล้วก็มีหลายๆอ่ะนะเมนูเนาะแต่เราจะมาลองกินแบบซูชิก่อนเราจะเอา เอาเป็นตัวใดสำนันเอาแบบนี้แน่กับ3,000
ก้อนเท่าไหร่ คำ3,000
คำ3,000เนาะ
ทั้งหมดเลยว่ะ
มีแต่โซนลุ่มจ้ะ
อ๋อโซนเทิงเท่าไหร่
โอ้โซนเทิงเด้
ตัวนี้สามเนาะตัวนี้สี่
ตัวนี้คำ 3,000ตัวนี้คำ4,000
ตัวนี้ห้า เจ็ดแปด
โอ้
อ๋อ5.8
เฮาจะเอาแบบโต๊ะที่เฮากินมื้อเว้นนี่อ่ะ
มันจะไม่มี
มีคล้ายๆอันนี้เด้
เออเอาตัวนั้นอย่างนี้สอง นี้สองนี้สอง
อ่ะ
นี้สองนี้สอง
เออนี่เนาะเอามา
เอออันนี้อันเดียวพอละอ่ะ
อันนี้เขาจะใส่
มัน กล้องมันคืออันนั้นเลยวะ มันคืออัน อหย่างวะ
ข้าวอ่ะ
บ่มันซูมมันนะ
เอาโตก็เอาออกเลยเอาอุ้ยมันเรือเลยเนาะ
มันเหลือแล้วนะ
มันเรือเลยบ่ต้องใส่กันใหม่บ่
เดี๋ยวก็ไม่อีกนะ
เออเคยเอาตัวนี้ อันนี้ไข่กุ้งแต่ว่าถ้าจะกินมืดบ่สำนัน
อันนี้ก้อน3,000
อันนี้กด3,000 3,000กับประมาณบ่ฮอด1 บาทซ้ำ
เออ
1 บาทต้องแม่น400เด้
3,000ก็10 บาท
เออบ่แม่นเนาะ
8 บาท
เออประมาณ8 บาทเลยบ่ฮอด1 บาทแล้วจ้ะบาทจะพอเลยเด้อ่ะประมาณนี้เนาะ
เออกันเนี้ยพอดีแยกกันอันนี้เป็นก้อน8,000กับ7,000นี่ก้อน 3,000ก็โอเคแหละพอแล้วแหละ
อ่ะ แม่ โอเค ตอนนี้เฮาได้ซูชิมาแล้วเนาะแต่ว่าเฮายังสิบ่กินต่อไปหาเมนูอื่นๆเพิ่มเติม บ่ได้ถือไมค์สงสัยสิได้พากยาวอยู่
เออได้พัก
แต่ว่าวิดีโอนี้บ่ได้ใส่ไมค์เนาะทุกคน สงสัยต้องได้พากเสียงเอา อันนี้หมึกไข่นี่ว่าบ่เคยกินเลยปลาหมึก
แม่ละหมึกไข่ซื้อไหม แต่ปิ้งเขาจะปิ้งให้
เออเขาจะปีก แล้วบัดนี้เราค่อยมาเอาบ่
เออเราย่างไปก่อนก็ได้
อันนี้ปลาหมึกไข่บ่ ปลาหมึกนี่มันไข่บ่ อันนี้ปลาหมึกไข่เนาะเฮาบ่เคยกินเลย ก็สิให้เพิ่นปิ้งให้แล้วเฮาก็จึงกลับมาเอา เนาะ
เอาคนละห้านที่
คนละหารบ่ ใช้เวลาจักนาทีในการปิ้ง 5 นาที อันนี้อันหนึ่งไม้เท่าไหร่
เออแล้วค่อยย่างมาเอาก็ได้
เจ้าหน่อยจึงยางมาเอา
ไป
โตละ40กับ45ประมาณเท่าไหร่ อัน100เนาะ
เออประมาณ 100 บาท
โตละ 100 ก็ได้จ้ะ 100เนาะ 110
ร้อย บ่แม่นประมาณ90 500 บาทนะ
90กับ5กับ100 บาทเนาะ
เออ
แต่ว่าบ่เคยซื้อกินจักเทื่อได้ปลาหมึกนะบ่เคยซื้อแบบปิ้งปลาหมึกกินเลย
เออ
แต่ว่าอันนี้หันเห็นแบบเขาเจ้ารีวิวใน Facebook หั้นนะเกี่ยวกับปลาหมึกไข่เลยอยากลองกินมึงนะ บ่เคยกินเลย แต่ว่านักท่องเที่ยวช่วงนี้ค่ะบ่เห็นต่างประเทศเนาะ
บ่
มีแต่คนลาวเราเองเพราะว่า
ยังห้าก็เปิดประเทศ
แม่นเราก็เปิดประเทศแต่ว่าก็ยังบ่แม่นเข้าง่าย
ยังบ่มีไผมา
ยังบ่เห็นคนต่างประเทศ เป็นแบบปลาแซลมอนแต่ว่าจะเป็นแบบธง
เป็น
เป็นธงเนาะ
แซลมอนแซลมอน
แซลมอนธง
เออ
น้ำกินน้ำบ่
บ่
กินอยู่บ่
กินกินก็ซื้อ
ชานมชาเขียวแซ่บได้
ชานมชาเขียว เอาอ่ะขนมแล้วก็ มันเต้าหู้
เต้าหู้
เอาเต้าหู้เย็นใส่หุ้นดำบ่เจ้า
ใส่ ขนาดใส่เอายัง
นี่ยังบ่ทันอยากจังน้อยกลับมา
เต้าหู้ชานมชาเขียว green tea milk tea อย่างเนี้ย เล็ก soy milk เนาะ เออ ลิ้นจี่ juice ฮาวาย จอกเท่าไหร่
แสนพันเจ้า
เอ็ดถอยอย่างหลังอยู่
แม่
ใช่ป่ะ
สุดเดียวตั้งแต่อยู่วังเวียง
เออ นี่ทุเรียน
120,000หมอนทองได้เหรอ ก็120,000 120,000ก็ประมาณ300ไปกว่าบาทเนาะ
อ่า
ถูกสุดคือ300กว่าบาทเอ้ยบ่แม่นบ่แม่นบ่แม่นซ้ำแม่นวะ
เออ 300 300ถ้วน
300ถ้วนเนาะ
ทำ 42
280ทุเรียนนะมันจะแพงเนาะ ต่ำสุดก็คือ300บาทเขาก็เลยจะบ่กิน
<laughs> กินโลดกินคนเดียว อันนี้บ่อันนี้บ่ชอบทุเรียนบ่มักทุเรียน คันจะย่างไปด้านนั้นเลยมัน
ทางนี้ก็มี
รถ เออเดี๋ยวย่างกลับ
คือสิกันแต่เข้าไปทางคุณดีกว่าเพราะว่า
อ่า
ทางคุณนะบ่ทันได้เลาะเสือเนาะทางคุณจะละลายกว่าทางนี้
อ่า ไปเลย
แต่ว่าปลาหมึกเฮามันเสีย
เออกลับไปก็พอดีน่าจะ
แล้วก็ ส่วนหลายเขาสังเกตอาหารยอดนิยมของวัยรุ่นหั้นนะมัก อันหนึ่งคือพวกยำจีนปิ้งจีนเนาะ แล้วก็พวกตำ
แม่น
ต่อมาแล้วก็ซูชิ
ซูชิ อืมนี่ก็ซูชิอีกแล้ว กินนะหากิน มื้อนี้พาซิมเด้เอ้า
ฮะ
พาซิมก็ต้องซิมทุกอย่างเออ
อะไรอ่ะ เสียสองคือเสียใจ
เออ กินแล้วไป
กินเหรออยากกินเหรอ
เออก็ต้องได้ลองลองแล้วก็ ให้คนนี้บ่ทันกิน โอ้มันได้นี่หยัง
อันนี้มันเหมือนมันฝรั่งใช่ปะมันฝรั่งมันฝรั่งนะเอาอันหนึ่งเลย เอารสอย่าง มันมีรสยังเนี่ยมีรสได้มันฝรั่ง
สาหร่ายบาร์บีคิวปาปริก้าสไปซี่ชีส
เอาบาร์บีคิวเด้
เอาซีดบ่
เอาซีสมันจะ มันมันแล้วอันนั้น
เออ เออเอาแบบพิซซ่าแน่
เอาอย่างนี้ก็
<laughs> คือว่ามีรสพิซซ่าบ่
บ่มีนะ
เบิดแล้ว
แล้วเดี๋ยวเราว่ากันยังว่าบ่มี
เอาอย่างก็เอาบาร์บีคิวกับสลัดเด้
เอา สไปซี่บ่
เออเอาอย่างก็เอา ไป
บ่สไปซี่หลายเด้อสไปซี่หน่อยหนึง
แล้วเอามันฝรั่งให้แน่
แป๊บนึงเด้อกำลังทอด
แบบอันนี้ได้แบบถิ่มเลยบ่เวลามันฟูลง เท่าใด ตาม
มีเงินน้อย
โอนเอาแหละ โอนได้ป่ะล่ะนี่
ชำนาญเป็นคนอยากกินอันนี้
อ๋อ
เอาบาร์บีคิวกับ
ก็เข้าแล้วกินด้านข้างก็ไปกินด้านนั้นไม้เสียบปากเลย
เขาเป็นยังไงวะ
เออไป เป็นจังไง
มันก็กรอบๆนี่เนาะ
กรอบๆดี
อันนี้ก็ <laughs> บ่เคยกินไงอ่ะ
เออ
เขากินนั่นนี่สมองมันก็คู่แหละต้องกินอย่างนี้
เออลองเบิ่ง เป็นจังไดล่ะโอเควะใส่ได้วะ
เฮ้ยมันจะเป็นแบบ ส้มๆนิดนึงมัน
เอารสสไปซี่เด้ นี่ กินต้นตีนไก่วะ
แต่ได้อยากกินปลาหมึกปิ้งอะไรปิ้งไข่อะนะมันจะเป็นไง
เนี่ยอาหารนี่วะบ่แม่นอ่ะ อาหารนี่ก็ไปเอา แม่นอ่ะ เออเจ้าของงานผู้ละนั่งอยู่กัน ฮะ อันนี้ก็เป็น
คืออันเข้าในอยากกินปลาหมึกไข่อะตั้งแต่อยู่บ้านแล้วได้แล้วไปซื้อแล้วบ่มี
เออมันมีแต่อยู่นี่นะ แซ่บที่สุด
บ่เคยกินไข่ปลาหมึก
ด้านนั้นเลย เหมือนแล้วจ้ะวิ่งยังเอาจ้ะ บ่กินทุเรียนติ
อยากอยู่ แต่บ่กินหรอก
อ้าวกินแล้วก็รีวิวทุเรียนลาวให้เขาเจ้าฟังเลยล่ะ
เพื่อนเรายังเอาข่าวจากไทย
เออ <laughs> บางทีมีทุเรียนลาวด้วยซั่น <laughs> ทุเรียนไทยที่ซื้ออยู่ประเทศลาวด้วยซั่น
มันบ่กินหรอ
กินรสกินก่อน แน่นี่ถ้าจะกว่าจะกินเนาะ ไปแล้ว เป็น เนี่ยหอยนางรมเนี่ย กินหอยนางรมฮะ เนี่ยกินหอยนางรมแล้วนั่งนี่เลย
มันอันเธอหอยนางรม
ฮะ
มาอันเธอหอยนางรม
เออแพงแล้ว
ต้องทำ
ฮะ
ต้องทำนึกคือประกันนะ
เออ หอยนางรมขายจังใดเจ้า
โดยที่ตัว10,000 9,000เจ้า
อ๋ออันนี้อ่ะ10,000 9,000
โดย
เออ10,000 เออ10,000 9,000
ไม่ยังไง
10,000 9,000
อันนั้นตัวมาได้เด้อลอง
เออโต๊ะก็ได้ มีโต๊ะนั่งอยู่ต่อ
โดยมีเจ้า
เออแต่เขาก็บ่เคยกินเลยแบบนี้
เออ
อันนี้ต้องปิ้งก่อนแม่นบ่ล่ะ ปิ่งคือไซ
เอากับปิ้งซะเตา <laughs> กันนี่เหรอว่าเตาปิ้งกว่านะ
เอาคนละหาโต๊ะบ่
ฮะ บ่เอาฮอดห้าตัวเอาสองก็พอแล้วสามตัวก็พอแล้ว
เพิ่นบ่กินว่าซั่น
สามตัวก็พอแล้ว
เออเอาคนละสองโต๊ะ
โดย
เออกินลองเบิ่ง
สี่โดยเอาโตเก้าหรือโต10,000
เอาตัว10เลย
โตใหญ่จะเป็น
เอาต้นสิบก็ได้
โดย
เออ
ปิ่งอยู่ใช่มันนี่
อยู่นี่เจ้า
เออปิ่งปะเนี่ย
แม่นละ
เออเต้าวะนี่
แม่นละ
เต้าวะนี่
เอาสามตัวก็พอทิพ
เอาสาม
เป็นหยัง
เออสามตัว
เออสี่โต๊ะแหลมกินคือกัน
เอา โดย
อ๋อ ใส่มันเป็นจังซี่หวะ
เออ
ลูกเขาน่ะบ่เคยกินเลยได้ตัวอันไอ้หมึกไข่เนี่ย เป็นจังได ได้เยอะมากเลย ได้ไข่มันน่ะขนาดอันนี้วะ
แม่น
กินไข่มันก่อนเลย
ยังไง
มันบ่คือไข่ปลาเนาะ ฮะ
มีน้ำยังเด็ดอ่ะ เอาเป๊ปซี่ครับเป๊ปซี่เย็น จอกนึงนะ อิ่มแซ่บแคมทาง เวอร์ชันทิพย์
ฮะ
อิ่มแซ่บแคมทางเวอร์ชันทิพย์ channel
เอ็มซีแคมทาง
เออ มันไม่เขาใส่อันเดียว
เออเนาะ
เป็นไปใส่อย่างสามอันเออ เวลากินก็ต้องแบบนี้
กินไข่มันก่อนเลย
อ่า อ่า
พักอ่ะ
แซ่บ
ใส่น้ำแจ่วแค่ขนาดแค่พอบอก
อืม ให้ท่านผู้ชมกิน โฟกัส
ไข่
แม่งบ่โฟกัส บ่ แย่มันโฟกัส
ตอนนี้เขาผักปลาหมึกไปก่อนกินอันนี้เนาะ กินได้นะ มันได้สิกินได้มันหอน อันนี้นะมันหอน
เออแล้วถ้ามันเย็นหน่อยนึงเสียจิบซีมน้ำไปก่อน
ชิมน้ำเลยอ่ะ
ยังฮ้อนอยู่อ่ะ
เผ็ดอย่างเดียว
อย่างเดียว
อันนี้วะ เออเมื่อกี้กินบ่อน้ำมันเด้ แต่มันกินบ่ได้มันฮ้อน อันนี้ก็บ่เคยกินจักเทื่อนี่เคยกินอยู่หอยนางรมแต่บ่เคยกินแบบนี้
ต้องแบบ
ว่ามันสิเป็นจั่งใดมันฮ้อน
เดี๋ยวกระทะมันเย็นก่อนจังหน่อย คำบอกก็เอิ้นหาเจ้าของหาเนาะกินยังไงเนาะ
บ่เฮาก็กินทีละน้อยลองเบิ่ง มันเป็นกินสดกับเดียวอ่ะ
เผ็ด
บ่ได้กินดอก
เนี่ยดิบไข่ก่อนนะ
น่าจะแบบเพิ่นว่าต้อง
ดิบ ไข่ก่อนนะ
อือหือ อยากกินอันนี้ มันยังฮ้อนอยู่ส่ำนั้นกินบ่ได้ดอก เบิ่งสำนานกินเบิ่งกินได้ไงเขากินน่ะเขาหยูกเลยลองใส่ดู เขาอยู่ว่าเวลาหยูกใส่ปากมันสิฮ้อนแรงบ่
อ๋อ
<laughs> จนเอือบ เอาเขาหยูกใส่ปากเลย มันต้องอันนั้นเลยบ่แม่นบ่
น้ำก่อน
ฮะ
น้ำมันก็ต้อง
เออได้ให้จังสิ แสดงว่าก็เจ้ากินนี่กินแตะสุกเนาะ
กินตัวดิบก็มี
เออ ยังมันฮ้อนนะ <laughs> เป็นไง
อ๋อ
พิมพ์ยังกินบ่ได้มันฮ้อนเพราะว่าเพิ่นหากะปิ้งสุกมาเด้
ติดมือประจานไหม
เออ มา บ่วงน้อยๆ
อืม เป็นยังแล้วก็หุบเลย
ฮ้อน เออ <laughs> ไม่อยากมันเหี่ยวซื่อๆมันฮ้อนไหมมันฮ้อนบ่จับเนี่ย
ลืมเอาทิชชู่มา
ใช่เลย
<laughs>
เอาตัวหน่อย
เอาเลย
อ่ะตัวนี้เดี๋ยวสิหวดไปเลย แสบเลยล่ะ มาลองเนาะ เมื่อกี้เขากินแบบว่า กินตอนมันก่อนอันนี้เขาสิหวดไปเลยแต่มันยังหอนอยู่เลย
<laughs>
<laughs>
เอาบ่วงตักกันเขี่ยลงเอาบ่วงเขี่ยลงเออ
ฮะ ใครอยากมันเหี่ยวใส่เสือกับมันทันเนี่ย
เออก็ตรงไว้ตรงไว้
อืม ฮ้อน
<laughs>
อือหือ บ ครั้งแรกที่ได้กินอย่างที่ ที่สำนาน กินหวดเขาเลยสำนาน
มันใหญ่ตัวนี้นะ ต้องแบบ อะไรนะ
เออ แซ่บเนาะ กินตำบิดคือแบบอยากข้าวๆจังหน่อยเนาะ แบบมันได้กินมาค่ะ
อืม หอยนางรมตั้งรสชาติไหมครับ
เออ แซ่บเนาะพี่น้องเนาะ เนี่ยตัวต่อมาตัวนี้ ตัวนี้ก็หมึกไข่เฮาเคยเห็นแต่เขาขายปลาหมึกนะที่บ่เคยกล้าซื้อกินได้ตะกี้นะ ตั้งแต่สมัยเรียนนะแฮ่งบ่ซื้อกินเลยบ่เคยซื้อกินจักเทื่อ
ยากตัวนี้มันติดตอน
เอออยากอยู่แต่ว่าบ่กล้าซื้อแล้วก็บ่กล้าถามราคาว่าขายเท่าใดหั้นนะ เฮาก็เคยกินไข่ปลาหมึกมันเป็นจังซี่เนาะ มันเป็นคล้ายๆ คือไข่มันบ่
อืม ใช่ เป็นออกแบบ วุ้น
เป็นแบบว่า
สีคล้ายๆวุ้น แต่รสชาติมันก็
บ่มีรสชาตินะมันมีแต่กึดๆซื่อๆ มันบ่มีรสชาตินะมันแบบว่า เป็นแบบว่า คล้ายๆคือไข่ห้อยบ่
นี่ว่าคือเยลลี่
คล้ายๆ คล้ายๆคือห้อยโกงไข่ห้อยโกงเนาะ
เออ รสชาติคือหอยแต่เนื้อมันคล้ายๆเยลลี่
คล้ายๆ บ่มันคล้ายๆคืออันเนื้อห้อยไข่ห้อยโกงที่เหลืองๆอะนะ
อืม
เนาะคือว่า
อืม
บัดนี้เนาะ <laughs> หลังจากกินหอยนางรมไปแล้วเนาะพี่น้องกินปลาหมึกไปแล้ววันนี้ก็สิมา ซิมเบิ่งซูชิเนาะ แต่ว่าคือทีมนำหอยนางรมนะแซ่บเนาะ โอเคมากจะกินอีกแต่ว่ามันแพง <laughs> กินได้แต่พุ่นละสองโตเนาะแล้วก็โตปลาหมึกนี่ ปลาหมึกนี่ก็แซ่บเนาะ แต่ว่ามันเผ็ด สำนานกินเผ็ดบ่ได้สำนานกินเผ็ดแล้วเหือแตก
เป็นไงแซ่บ อ่ะอันนี้
บัดนี้
คำละ3,000
คำละ3,000 3,000หั่น
3,000 คือ
บ่ฮอด 10 บาทเนาะ
8 บาท
ประมาณ8 บาท7 บาทปลายนี่แหละ
ตัวนี้คำละ 8,000
ตัวนี้คำละ8,000ก็ประมาณจักพัน
8,000ก็
ก็ประมาณ
20 บาท
แม่นบ่ ประมาณ20 บาทเนาะคำละ20 บาท อ่ะลองเบิ่งมื้อเว้นนี้ที่เฮาไปกินมันสิคือกันบ่ แต่กี้สำนานเคยไปเรียนอยู่จุฬาพี่น้อง เป็นหมู่สนิทเรียนนำกันมา4 ปี แบบว่าสมัยที่เรียนค่ะเป็นรุ่นม.6 ปีสุดท้ายฉะนั้นแบบไปเรียนมหาลัยมันต้องมี5 ปีเนาะซึ่งปีที่1หั้นนะเราจะได้เรียนรวมหมดทุกสายกัน แต่ว่าปี2หั้นนะเราจะได้แยกสายผู้ใดเรียนสายใดก็ไปเรียนสายนั้นแล้วก็มาเรียนห้องเดียวกับสำนันหา4 ปีเนาะปี2ฮอดปีที่4แล้วเราก็ได้เป็นคณะห้องนำกันสำนานก็เป็นคณะห้องทิพย์ก็เป็นคณะห้องนำกัน เที่ยวนำกันมา 4 ปี
เป็นหัวหน้า
ตอนนั้นบัดนี้
ตอนนี้กินเป็นหัวหน้า
ตอนไปเรียนจบ ตอนสิเรียนจบแล้วเฮาสมัครทุนนำกันแล้วก็สำนานหันติดคนเดียว สมัครนำกันหาสามคน อีกคนที่หนึ่งหาที่อยู่ห้องเดียวกันหาก็สมัครแต่ว่าบ่ได้สมัครนำกัน แบบเพิ่นเฮ็ดเอกสารคนเดียวเนาะสุดท้ายเพิ่นน่ะก็ติดแล้วก็สำนานหาก็ติดทุนเดียวกับคน หมู่อีกคนหนึ่งหั้นน่ะที่เพิ่นสมัครคนเดียวหั้นแต่ทิพย์กับอีกเพื่อนอีกคนหนึ่งค่ะ เพื่อนน่ะบ่แน่ใจว่าติดบ่แต่ทิพย์หาติดอีกทุนหนึ่งมันแบบว่าทุนกับสำนานน่ะทิพย์บ่ติดแต่ทิพย์ไปติดอีกทุนหนึ่งแต่ว่าทิพย์หั้นบ่มีคะแนนภาษาอังกฤษแล้วเพิ่นก็เลยให้ไปข้ามไป เทสอยู่จุฬาเนาะไปเซ็งอยู่จุฬาคันเซ็งผ่านก็คือได้เรียนหั้นนะแต่ตอนนั้นน่ะทิพย์บ่มีเงินแม้แต่สิเป็นค่ารถไป แหน่แล้วก็ไปฮอดแล้วย้านเซ็งบ่ได้ก็เลยตัดสินใจว่าบ่ไปก็เลยแบบบ่ได้ไปเรียนต่อจุฬาเนาะมีแต่สำนานคนเดียวได้ไปกับหมู่อีกคนหนึ่งหั้น <laughs> สั่นก็ได้ไปเห็นประเทศไทยอะตอนนั้น ก็บ่ได้ไปเนาะเป็นก็ตอนนั้นแหละที่ว่าเฮ็ดพาสปอร์ตแล้วได้พาสปอร์ตมาใส่ถุงมือนี่นะ
อ๋อ
กำลังสิเบิดแล้วเด้
ที่เฮ็ดมาแล่นเอกสาร
แม่นก็เฮ็ดมาเพื่อประกอบเอกสารแล่นทุนเด้ซัวสิว่าแล่นได้เนาะสมัยนั้นกับ2013พาสปอร์ตน่ะก็4,500พุ่นได้ไปสั่งเขาเฮ็ดน่ะ บ่ได้แล่นเอง เอามาซิมบัดนี้
มา เอาตัวใดก่อนเอาตัวราคาที่ก่อนเนาะ
เอาตัวราคาถือก่อนก็ได้
ตัวนี้คำ8 บาท
คำละ คำ8 บาทลองมา
กินแล้วนะ อืม
เป็นไง
อืม
<laughs> คือกันบ่ ก็หน้าตาก็สิคล้ายๆกันเนาะแต่ว่ารสชาตินะเฮา โอ้โฮมื้อวานนี้เฮากินจั่งซี้เนาะแต่ว่าอันนี้ที่มักแบบสาหร่ายจั่งซี้นะ เป็นไดสำนานรสชาติต่างกันบ่หรือคือกัน
ต่าง
ต่างหวะ
รสชาติก็โอเคแต่ก็ต่างกัน
รสชาติโอเคแต่บ่คือกัน
เข้าก็แบบเข้าตัวนี้มันจะเป็นแบบ นั่น
มันแล้วกว่าวะ
เออแล้วกว่า ตัวนั้นมันจะเป็นก้อนๆเป็นเหนียวๆกว่า
เออตัวนั้นเหนียวกว่าตัวนี้อยากแล้วเนาะ
แม่น
อะแต่ว่าเฮาซิมตัวใดก็น่าจะคือกันเนาะเพราะว่า แต่ว่าสาหร่ายมันน่าจะบ่รู้เรื่องเนาะต้องแบบนี้ เดี๋ยวจะซิมแบบนี้เบิ่ง สัญญาณเหียใส่ส่ง
อืมก็กินเทื่อละครึ่งคำ <laughs> เอาแต่นี่ มันเป็น <laughs> เจอวาซาบิ มันเป็นยัง
วาซาบิ
เนี่ยทิ่มเลยทิ่มเลย เป็นยัง เมื่ออย่าจำละ กูว่าแล้วมันต้องแบบ มันต้องขึ้นสมอง
เอาไปกินครึ่งหนึ่งอะ
แต่ นี่จะเปลี่ยนคำใหม่เลย อย่าไปหลงเด้อ เอาเข้าละขายเอาอย่างนี้อย่าไปหลงเด้อ
<laughs> ไม่เอา
เอาอายก็บอกเอาเข้าขายขายกิน
มันก็ใส่คือกันนะเขาว่าน่ะ
อืม
คือกัน
อืม เอามือ
เขาก็บอกกินทั้ง
<laughs> บาซาบิเฮ็ดเส้น
โอ้ไม่สูเนาะ
นี่อยู่รถบ่ได้มา
ที่บ้านน่ะรสชาติมันคือกันเลยบ่ได้ต่างเลย แต่จักแรกบางทีกินเขาเมื่อเลยว่าหัวเขามันต่างหรือบ่ต่าง
<laughs> มีหัวเลย <laughs> กินไปแล้วก็มือบังแบบนี้แล้วก็ย่ำเออ โอ้ยแต่ไม่สอน
คำใหญ่
สอง ข้าวมัน
เป็นไง
ข้าวโอเค
ขับโอเควะ
แต่รสชาติ
รสชาติโอเคแต่แบบข้าวหั้นบ่ติดกันซื่อๆข้าวบ่เหนียว
มันหลาย
บางทีเพิ่นบ่ปั้นแน่นก็มี เออข้าวหลายโพด
เอาไฟไหมเอาไหมเออเริ่ม
ตอนนี้เรากินแล้ว แล้วก็ตอนนี้ปลาหมึกเรามันยังกินบ่เบิดแต่ว่าเก็บไว้เนาะ มันหลาย <laughs> เพราะเราซื้อหลายอย่างแล้วกินบ่เบิด กินซูชิซูชิหั่นคือ มันจะมีก่อน8,000เนาะกับก่อน3,000เนาะ แล้วก่อน3,000น่ะรสชาติคือกับแบบที่เรากินเลยแต่ว่าก่อน8,000น่ะ ข้าวมันอยากหลายกว่าปลาเราก็เลยแบบว่ารู้สึกว่ารสชาติมัน
โอเค
มีข้าวหลายกว่า แล้วคล้ายๆกันเนาะ เฮามาที่ตลาดนัดแคมป์คองอะเนาะพี่น้องแต่ว่าที่มัน ก็บ่ฮู้ว่าสิมาซื้อหยัง <laughs> แต่ว่าอยากมาเนาะเพราะว่าบ่ได้มาโดนแล้ว แล้วก็อยากมาเบิ่งแบบว่า มันมีหยังแปลกใหม่บ่หลังจากที่เราบ่ได้มาโดนเนาะ เป็นคลิปชิลๆหนึ่งคลิปเนาะพี่น้องที่ย่างเลาะลิ้นกับหมู่ก็คลิปนี้สิจบไว้เพียงเท่านี้เด้อเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับตอนนี้สบายดี